สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด Pantasma Tarot และ Sacred Earth Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูธาตุลมราศีกุมเมถุนตุลและธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 18 81 20 24 42 33 35 53 56 และ 65 วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Two of Cups โอ้ พลังงานไพ่ใบแรกขึ้นมา ก็หวานฉ่ำมาเลย พลังงานของคู่แท้ คู่ครองคู่ชีวิต คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ คนที่เข้ามารักคุณหมดหัวใจ คนที่เข้ามารักกันไม่ใช่รักฝ่ายเดียว คนที่ความสัมพันธ์ จะมีแต่ความเท่าเทียมกัน เป็นผู้ให้เป็นผู้รับอย่างยุติธรรม คนคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาจัดสรร ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว โชคชะตาขีดเขียนเอาไว้แล้ว ว่าเขาคือคู่ครองคู่แท้ ความรักแท้ ความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณ พลังงานของไพ่สองถ้วย เป็นพลังงานของคู่แท้ที่มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ อาจเป็นพลังงานคู่แท้และคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame Page of Pentacles พลังงานของเขาตอนนี้ เขาเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณ เพื่อมาบอกความรู้สึก มาสารภาพรัก พลังงานเขาพร้อมมากๆ ติดปีกเตรียมบินละ กำลังร่างคำพูด กำลังเขียนบทสนทนา ตระเตรียมการเป็นอย่างดี ในการจะเข้ามาหาคุณ ในการที่จะมาแสดงความรัก มาแสดงออกกับความรู้สึกนึกคิดว่ารักคุณอย่างมากมาย คนคนนี้เป็นคนที่มีความเพรียบพร้อมในเรื่องการเงิน พลังงานของเขาเป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำงานเก่ง แต่ความรักเนี่ยสอบตกช้ามากในความสัมพันธ์ แล้วกว่าจะตัดสินใจจะ take action อะไรแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ย คิดนาน เตรียมการนานเหลือเกิน พลังงานคลิปนี้เป็นคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน เป็นคนที่เขายังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือนิ่งเงียบกันไปนานแล้ว ถึงเวลาแล้วเขากำลังจะเข้ามาเพื่อสานต่อในความสัมพันธ์นี้ Four of Swords สถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป เขาคิดถึงคุณมากๆ บางพลังงานเนี่ยนิ่งเงียบกันไปเพราะว่ามีประเด็นปัญหากัน ทะเลาะกันขัดแย้งกัน ความคิดถึงอย่างมากมายนี้ทำให้เขาทรมาน เขาทุกข์ใจ อยากจะยอมคุณ ความนิ่งเงียบนี้ เขาต้องอดทนกับความคิดถึงคุณอย่างมาก คิดถึงจนทุกข์ทรมาน คิดถึงเช้าสายบ่ายค่ำ กลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ออกมาดูพระจันทร์ ออกมาดูดวงดาว ส่งความรักความคิดถึง ผ่านสายลมท้องฟ้าแสงดาวพระจันทร์มาถึงคุณ ยิ่งนิ่งเงียบไปนานเท่าไหร่ คนคนนี้ยิ่งเจ็บปวด หากมีประเด็นปัญหากันเขายอมแพ้ เขายอมคุณ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เป็นฝ่ายยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือถ้าหากที่ทะเลาะกันน่ะ เป็นสิ่งที่เขาทำผิด เป็นสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ การนิ่งเงียบครั้งนี้เขาเสียใจและเจ็บปวด เขายอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว Nine of Pentacles โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่ช้ามากในความสัมพันธ์ ดูสิ พลังงานเขาเป็นน้องแรด ความหมายคืออึดอดทนมาก ทำให้ตัวเองเจ็บ ทำให้ตัวเองทุกข์ ไม่เป็นไร อดทนไหว รอก่อนเดี๋ยวคุณก็ติดต่อสื่อสารกลับมา เขาคิดแบบนี้ ความสัมพันธ์เลยหยุดนิ่งเนิ่นนาน แต่ไม่ว่าเขาจะรอคุณเนิ่นนานเพียงใด กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ไม่เป็นไปตามที่เขาคิด คุณเองก็ไม่ได้ take action คุณนิ่งเงียบแล้ว เขาประเมินคุณผิดไป ความนิ่งเงียบของเขาถึงจุดสิ้นสุด เขาจะต้องกลับมาติดต่อสื่อสารหาคุณ กลับมามอบสิ่งของที่มีค่า กลับมามอบสถานภาพที่ชัดเจน เขาจะพูดความจริง ความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อคุณ ว่าเขารักและเห็นคุณค่าในตัวของคุณอย่างมาก Three of Swords คนคนนี้เป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เคยมีคำพูดในการกระทำที่ทำร้ายจิตใจคุณ หรือเป็นคนที่เคยทำให้คุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาไม่จริงจัง เขาไม่จริงใจ มองคุณเป็นตัวเลือก มองคุณเป็นทางเลือก สุดท้ายในวันที่ไม่มีคุณ เพิ่งรู้ว่าสำคัญ เพิ่งรู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาเจ็บปวดและเสียใจอย่างมากมาย ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยปล่อยคุณให้ออกไปจากชีวิตเขา ที่ครั้งหนึ่งเขาเนี่ยตาถั่วเหลือเกิน ที่ไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความเลอค่า ไม่เห็นเพชรเม็ดงามเช่นคุณ Three of Cups เขาคิดได้แล้ว เขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน เขาจะมาต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้ารุดหน้าอย่างรวดเร็ว มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อนัดเดทนัดเจอกับคุณ เขาอยากพาคุณไปพบเจอสังคมของเขา ครอบครัวของเขา พลังงานเขาจริงจังมากๆ คิดไปไกลถึงขั้นอยากจะแต่งงานกับคุณ ไพ่สามถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่ใกล้เวลารียูเนียน ใกล้ได้กลับมารวมตัวกัน ใกล้ถึงเวลาที่จะสุขสมหวังแล้ว The Mentor ที่ปรึกษา หรือไพ่ใบนี้คือ The Hierophant คนคนนี้มีที่ปรึกษาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานจักรวาล นะหรือหมายถึง ผู้ที่มีตาที่สามอย่างรู้ฟ้าดิน เช่น หมอดู นะคนคนนี้เชื่อมากๆเรื่องโชคชะตา อาจเคยไปดูดวง หรือตัวเขาเองนี่แหละ มีเซนส์สัมผัสที่สามารถเชื่อมต่อหรือสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้ คนคนนี้เป็นลูกรักจักรวาล เขาเนี่ยไม่เก่งเลยเรื่องความรัก จำเป็นอย่างมากต้องมีที่ปรึกษา มีพลังงานที่คอยนำทางช่วยเหลือเขา พลังงานของเขาเป็นคู่แท้จริง เป็นคู่คนสุดท้ายที่จักรวาลกำหนดมาให้ครองคู่กับคุณ ไพ่ Hierophant เนี่ยไพ่พระ เป็นไพ่ที่บอกถึงการรอคอยที่ยาวนาน คุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างยาวนาน หรือกว่าจะเจอคนนี้ ก็อายุมากแล้ว ต้องรอคอยกันไปต้องผ่านบททดสอบอย่างมากมาย กว่าจะสิ้นสุดซึ่งทุกบททดสอบ รอคอยเนิ่นนาน บางคนกว่าจะสมหวังกัน อายุเลข 4 เลข 5 หรือบางคนอายุเลข 6 ก็เป็นได้ The Empress แต่คุ้มค่าอย่างมากมาย เมื่อคนคนนี้ปรากฏตัว เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะถูกรักอย่างมากที่สุด เขาจะให้เกียรติให้ค่า เขาเทิดทูนคุณมากๆ ไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีหญิง ไพ่ที่สูงส่งที่สุด สูงกว่าไพ่ควีน สูงกว่าไพ่ราชินีทุกหมวดหมู่ เขามองคุณดีมากๆ เขาไม่สามารถที่จะมองหาใครได้อีกแล้ว พลังงานที่เลิศเลอ perfect เช่นนี้ เขารู้สึกกับคุณเท่านั้น เขามองเพียงคุณ เขาให้ตำแหน่งนี้กับคุณ ผู้หญิงที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย อยากจะลงเอยเป็นคู่ครองคู่ชีวิต อยากจะให้เป็นภรรยาของเขา อยากจะให้เป็นแม่ของลูกเขา พลังงานของเขา เขามองคุณอุดมสมบูรณ์ คนคนนี้อยากเข้ามาดูแลคุณ อยากอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณ อยากทำให้คุณสุขสบาย อยากให้คุณมีชีวิตที่ดี อยากปฏิบัติดีต่อคุณให้เหมาะสมคู่ควรกับความดีงามที่ตัวคุณมีที่ตัวคุณเป็น The Chariot พลังงานคนคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ เป็นคนที่ขยันทำงาน กระตือรือร้น มีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่นในความสำเร็จ ชีวิตเขาเดินทางบ่อย ดวงชะตาชีพจรลงเท้า อาจเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือเดินทางเพราะว่าชอบท่องเที่ยว แต่สุดท้ายดวงชะตานี้ ได้ขีดเขียนเอาไว้แล้วว่าเขาต้องเดินทางไกล มาหาคู่แท้ของเขา เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบเจอหน้า มาพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อเป็นครอบครัว คู่แท้ของเขาคนนั้นก็คือคุณ Awakening โอ้ ไพ่สำรับนี้ ไพ่ใบนี้คือ Judgment แต่ดูสิเขาใช้คำว่า Awakening การตื่นรู้ คนคนนี้ตื่นรู้แล้ว เพราะจักรวาล เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเสียงรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของมนุษย์ หรือว่าพลังงานที่ระดับสูงกว่ามนุษย์ ล้วนแล้วแต่คอยชี้ทาง คอยส่องแสงสว่างบอกเขา ช่วยให้เขาตื่นรู้ ช่วยให้เขาแน่ใจ ช่วยให้เขารู้ว่าคู่แท้ของเขาคือคุณ คนคนนี้เขาตื่นรู้แล้ว ว่าคู่แท้ ว่าความรักแท้ ความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาคือคุณ เป็นการตื่นรู้ที่ไม่ได้ตื่นรู้ด้วยตัวเอง แต่เป็นการตื่นรู้จากการบอกกล่าวนำทาง ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ของพลังงานจักรวาลที่โอบอุ้มคุ้มครองนำทางเขา เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากมีทะเบียนสมรสจดทะเบียนทางกฎหมาย อยากมีการแต่งงาน เป็นพิธีการที่ถูกต้องตามจารีตประเพณีอันดีงาม เขาเนี่ยจะเข้าตามตอกออกตามประตู จะให้เกียรติคุณมากๆ ไม่ใช่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วจะทำอะไรกับคุณก็ได้ เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยความจริงจังจริงใจ เพื่ออยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาก้าวหน้ารุดหน้าจนถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวกันได้ Eight of Pentacles ถึงเวลาแล้วที่คนนี้จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ เขาจะจีบคุณอย่างเต็มกำลัง จะทำทุกอย่างให้คุณตกหลุมรักเขา ให้คุณยอมให้สถานภาพคู่รักกับเขา เขาเป็นคนที่พยายามกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ย่อท้อต่ออะไรง่ายๆ ความรักครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อเขาตัดสินใจแล้วว่าจะสู้จะลุย คุณเตรียมตัวรอรับ พลังงานการจู่โจมจากเขา เขาจะเข้าหาคุณด้วยพลังงานที่มุ่งมั่นชัดเจน เขาจะเข้ามาเพื่อทำให้คุณเนี่ยได้มองเห็นความรักอย่างมากมายที่เขามีต่อคุณ เขาจะแสดงออกในความรักกับคุณอย่างชัดเจนมากตลอดเวลา ทั้งการกระทำคำพูด สีหน้าแววตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่สื่อสารออกมา คุณจะชัดเจนได้ในหัวใจว่าเขารักคุณอย่างมากมาย The Moon เขาคิดถึงคุณหนักมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืน คิดถึงแล้วก็เศร้าเหงาหัวใจ หัวใจเขาเนี่ย เหี่ยวเฉาเหลือเกินในวันที่นิ่งเงียบไป ในวันที่ไม่มีคุณ เขาไม่อยากที่จะกอดเก็บความรู้สึกรัก ความคิดถึงอย่างมากมายนี้เอาไว้ภายในหัวใจอีกแล้ว ทุกอย่างจะถูกแสดงออก ความรักความคิดถึง จะเป็นพลังงานที่ปะทุออกมาจากหัวใจของเขา ไม่สามารถหยุดยั้ง ไม่สามารถมีอะไรมาขวางกั้นได้อีกแล้ว เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคชะตากำหนดมา เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลหามาให้เขา เขาเชื่อว่าคุณและเขาเป็นโชคชะตาของกันและกัน เขาจึงได้รู้สึกกับคุณมากมายถึงเพียงนี้ เขาถึงได้รักคุณมาก โดยที่ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเหตุผลใด ว่าทำไมถึงได้รู้สึกรักและผูกพันคุณได้มากมายเช่นนี้ Ten of Cups โอ้ คนคนนี้เขารักคุณมาก รักมากมายเนี่ยไม่รู้จะใช้คำพูดไหน ไพ่หลายๆใบเลยแสดงออกถึงความรักอย่างมากที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักคนคนหนึ่งได้ สุดหัวใจ เขาให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้เป็นรักไร้เงื่อนไข พร้อมที่จะรักคุณหมดทั้งหัวใจ พร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข พลังงานไพ่10ถ้วย คือพลังงานคู่ครองคู่แท้ เขาจะพัฒนาความรักนี้ให้มั่นคงเติบโต Five of Cups สถานการณ์ในวันที่ไม่มีคุณ เขาเศร้าเสียใจ เขารู้สึกผิดและเจ็บปวด นะเป็นพลังงานของคนที่ขัดแย้งกัน แล้วเขาทำให้คุณเสียใจ มีคำพูดที่ไม่น่ารัก วันนี้เขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนผิด เขาเสียใจและเขาเจ็บปวดมากๆ อยากแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างกัน Six of Cups สุดท้าย ไม่ว่าเขาจะเงียบไปนานเพียงใด เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแล้วง้อคุณ การวนกลับจากคนที่รู้จักกันแล้ว เป็นพลังงานของคู่จากอดีตชาติ เขาจะทำให้คุณประทับใจ เขาจะกลับมาเป็นผู้ให้ การให้และรับจะเท่าเทียมกัน ไพ่6ถ้วยเนี่ย อีกความหมายคือคู่จากอดีตชาติ ที่ตามมาพบเจอกันตามมารักกัน Five of Swords สถานการณ์ที่คุณกับเขาขัดแย้งกัน หรือบางคนทะเลาะกันรุนแรง วันนี้เขายอมแพ้ เขาจะไม่ทะเลาะกับคุณอีกแล้ว การมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีคุณนี่คือความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขาวางดาบลงแล้ว เขากอดดาบเอาไว้ ไม่ใช่ลักษณะของการถือดาบต่อสู้กัน พลังงานไพ่ใบนี้คือยุติซึ่งความขัดแย้งใด สิ้นสุดซึ่งความไม่เข้าใจใดๆต่อกัน Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญสำรับนี้มีสองคน พลังงาน Twin Flame นะ พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขากำลังจะกลับมาเพื่อรวมตัวกับคุณ นี่คือเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ การกลับมาเพื่อเป็นรักแท้ รักไร้เงื่อนไขของกันและกัน วนกลับมาเพื่อเป็นคนรักที่ดีของคุณ ทุกอย่างที่เป็นคุณ เป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนให้เขาได้มองเห็นชีวิตของเขา เขาเองอยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อเสียที่เขามี เพื่อที่จะได้วนกลับมาเคียงข้างครองคู่คุณ ด้วยพลังงานที่สุขสงบจิตใจ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า จักรวาลช่วยเขาให้ตื่นรู้ว่าคู่แท้ของเขาคือคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Specialization ความเชี่ยวชาญ ความหมายที่หนึ่ง คนนี้เป็นคนที่เก่งมาก มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เป็นคนที่มีความรู้ มีสติปัญญาดี พลังงานของเขาเมื่อเชื่อมต่อกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้ เขาเชี่ยวชาญมากๆ เรื่องการใช้พลังงาน เขามีตาที่สามที่แข็งแกร่ง เขามีจิตวิญญาณที่สามารถเชื่อมต่อจิตวิญญาณของคุณได้อย่างลึกซึ้ง ความหมายที่สอง คนคนนี้กลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในการที่จะรักคุณ และเป็นความเชี่ยวชาญที่เกิดขึ้นกับคุณเท่านั้น เขารู้เพราะเขาเป็นจิตวิญญาณครึ่งหนึ่งของคุณ เขารู้ว่าจะต้องพูดยังไง จะต้องเข้าหาแบบไหน จะต้องทำวิธีการใดให้คุณตกหลุมรักเขา ให้คุณให้โอกาสเขา ความเชี่ยวชาญบังเกิดขึ้นกับเขาแล้วเมื่อเขาตื่นรู้ Moderation การกลั่นกรอง คนคนนี้เขาช้ามากจริงๆ คิดแล้วคิดอีก กลั่นกรองกว่าจะตัดสินใจเนิ่นนาน สุดท้ายคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ไม่อาจดื้อดึงต่อโชคชะตา นกเนี่ยเปรียบเหมือนการติดต่อสื่อสาร สุดท้ายก็ต้องกลับมาติดต่อสื่อสารหาคู่รักของตัวเอง ติดต่อสื่อสารหาคุณ ด้วยการคิดพิจารณาไตร่ตรองกลั่นกรองเป็นอย่างดี ไม่ใช่การกลับมา แบบที่ผลีผลาม แบบที่ด่วนไวใจเร็ว คือคิดดีแล้วคิดเป็นอย่างดี คุณจงมั่นใจได้เลย ว่าการเข้าหาการกลับมาครั้งนี้ จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเรื่อยไป จะไม่ห่างเหินห่างไกล เขาจะไม่เงียบหายออกไปจากชีวิตคุณอีกแล้ว Alchemy การเล่นแร่แปรธาตุหรือความขลัง เนี่ยดูคนนี้สิพลังงานเขาอะเมื่อจิตวิญญาณตื่นรู้พลังงานเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกับคุณ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาล แรงดึงดูดมหาศาลเลยที่จะเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของคุณ ระวังเอาไว้ให้ดีนะคนนี้ เมื่อเขา manifest หรือว่าคิดถึงคุณน่ะ แรงดึงดูด เสน่หาราคะเกิดอย่างมากมาย คุณจะไม่สามารถต้านทานหัวใจได้เลย เมื่อคนคนนี้ส่งพลังงานความรักความคิดถึงมาให้คุณ เขาไปดูดวง เขายิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ จริงๆเขาก็มั่นใจด้วยสัญชาตญาณของเขาอยู่แล้วอะนะ ว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขา แต่พอไปดูดวงเนี่ย หมอดูบอกใช่ คุณนี่แหละ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขา ตัดไม่ได้ ยังไงก็จะต้องกลับมา ยังไงก็จะต้องมีทางให้ไปต่อ จนสมหวังกันให้ได้ เขายิ่งเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละ ว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขา เขาไม่ได้เชื่อคำพูดหมอดูหรอกนะ เพียงแต่ไปถามเพื่ออยากจะรู้ว่าพลังงานเขาที่เขารู้สึกเช่นนั้นน่ะ จริงไหม พลังงานของหมอดูจะสอดคล้องเขาหรือเปล่า ก็เป็นพลังงานที่ตรงกัน มาเสริมกำลังกันเข้าไปใหญ่ ให้เขายิ่งมั่นใจในสัญชาตญาณ มั่นใจในการหยั่งรู้ทางจิตวิญญาณ เขายิ่งเชื่อในสัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเขาเอง Clarity ความชัดเจน เนี่ยความชัดเจนกระจ่างในหัวใจ กระจ่างในจิตวิญญาณของเขา ว่าคุณเป็นคู่แท้ เป็นคู่ทวินเฟรมของเขา เขาจะต้องกลับมาทำความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนจริงจัง คุณกำลังได้รับ การติดต่อสื่อสารจากคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่เขาจะเข้ามามอบสถานภาพที่ชัดเจน เข้ามามอบความรักอย่างชัดเจน สิ้นสุดความสับสนสงสัย สิ้นสุดการรอคอยใดๆจากเขา ถึงเวลาแล้วนี่คือเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณและเขาจะได้แสดงออกในความรักที่ชัดเจนต่อกัน Balance การสมดุล ช่วงที่เขานิ่งเงียบไป เขาก็มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ มีการตื่นรู้ เขาได้ตระหนักรู้ถึงอดีต ว่ามีพลังงานหลายอย่างที่เขายังไม่สมดุลกับคุณ เขามีการฝึกฝนเรื่องจิตวิญญาณ มีการปรับเปลี่ยนพลังงาน จนพลังงานของเขาเนี่ยสมดุลกับคุณ จะเป็นความรักที่มีแต่ความสุขสงบ ไม่เหน็ดเหนื่อยหัวใจ มีการให้การรับที่เท่าเทียมกัน มีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ยืนยาว อยู่เคียงข้างกันด้วยพลังงานที่สมดุล Productivity ผลผลิต เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากทำให้ความรักความสัมพันธ์ชัดเจนลงเอยอย่างจริงจัง และพลังงานตอนนี้ถึงเวลาอันเหมาะสม ถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ผลผลิตนี่คือการเก็บเกี่ยว คุณงามความดี สิ่งที่ดีที่คุณเคยทำเพื่อเขา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เป็นผู้รับ ได้เก็บเกี่ยวความรักที่ดี ได้เก็บเกี่ยวการเงิน ทรัพย์สินที่มั่นคงมั่งคั่งจากเขา แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ